สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 25 มกราคม 2565 นะครับ อันนี้ผมเพาะกระท่อมไว้ อันนี้เราใส่ถาด 200 ไว้นะครับ ต้นก็ใหญ่แล้ว ดินมันก็น้อยเนาะ อาหารกลัวจะไม่พอ เดี๋ยวผมก็จะย้ายลงอันนู้นนะครับ ถุง2 คูณ 2 คูณ 4 บ้าง คูณ 5 บ้างนะครับ ครับ ใครสนใจอยากจะปลูกก็ติดต่อมาได้นะครับ ถ้าเหลือจากสวนผมนะครับ <laughs> อันนี้เอาไว้ปลูกเองนะครับ ก็มีพันธุ์ อันนี้พันธุ์เหรียญทอง เหรียญทองนี่ก็คือ กินดี เคี้ยวกรอบ เหรียญทอง ก้านแดงก็มีครับ อันนี้เป็นเหรียญทอง แตงกวาก็มี แตงกวาก็เขาจะใบเล็กหน่อย โอเคนะครับ เอามาถ่ายเอาไว้ดู จะได้เป็นสตอรี่ว่า เดี๋ยวไปเป็นสวนแล้ว ต้นเล็กๆ อย่างนี้ จะโตได้ขนาดไหนนะครับ มันก็ต้องมีตายบ้างเนาะ รอดบ้าง เดี๋ยวลองดูกันนะครับ สวัสดีครับ